สบายดีสวัสดีพี่น้องมื้อนี้เฮาก็อยู่ที่บ้านดงคำหมื่นเนาะหรือว่าบ้านบากน้อยเนาะมื้อนี้เฮาสิรีวิวบ้านดงคำหมื่นแล้วก็บ้านบากเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ ตอนนี้เฮาก็มากับบ่าวลาวเด้อพี่น้อง
สบายดีสวัสดีทุกคน
สวัสดีสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็อากาศก็ดีหลายเนาะ มื้อนี้สิพาเบิ่งหมู่บ้านนี่แหละพี่น้องเฮาออกมาจากแก้งกอกเนาะเมื่อกี้นี่ นี่อันนี้ก็เป็นทางเพิ่นเฮาก็เฮ็ดใหม่อะไรเฮ็ดมาจากบ้านนาเตยบ้านไผ่ฮอดพี่แหละ แต่ก็เป็นทางดินแดงเนาะแต่ก็ดีกว่าเก่าอยู่พี่น้องเพราะว่า ฝนตกห้ำแล้วปกติก็สิเป็นที่ฝุ่นนั่นแหละ บ้านดงคำหมื่นเมืองยมพรแขวงสะหวันนะเขตคือกันเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องได้ยินเสียงลมแห้งก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงงานงานดองหรือว่างานแต่งลายเนาะหรือว่าขึ้นบ้านใหม่ ผ่านไปบางใดก็เห็นเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิเฮามาจากแก่งกอกเนาะเฮาสิกลับบ้านหัวยางนั่นแหละแต่สิ ผ่านบ้านเบาลาวสิแวะบ้านเบาลาวก่อน บ้านดงคำเมินเนาะอันนี้ มักม่วงนี่ปีนี้ดกหลายผลก็คือสิดีอยู่พี่น้องปีนี้เพราะว่าแต่นี่ก็ตกมื้อสองมื้อเรียนติดกันมาแหละเนาะ เมื่อคืนนี่แมงเม่าออกหลายขนาด อึ่งก็คือสิออกแต่บ่ได้ไปเยืองเด้อ แต่ว่าในตลาดนี่บ่เห็นเนาะในตลาดแกงกอกบ่เห็นอึ่ง บ่เห็นบ่เห็นเขาขายอึ่งสงสัยบ่ได้ออก เขาขึ้นเฮือนใหม่ว่าเสียงดังตุ่มๆ หรือว่าบุญ อันนี้สิเป็นวัดบ้านเพิ่น สิเป็นไอล่ะ ถนนกะ ไคแน่แต่ฝนตก ไปโลดลูกพี่ <laughs> โอ้แล่นไวเลยโอ้ ขนาดฝนตกได้นี่พี่น้อง ขี้ฝุ่น บ่แม่นขี้ฝุ่นดอกขี้ดินเต็มลูกตาเลย ผลึกว่าเนาะ คันคันฝนบ่ตกนี่สิซำได้จ้ะวะ เฮือนซานกะเจ้า เพื่อนกับเจ้าก็มีแต่ในแคมป์ทางซื่อๆในข้างในก็บ่ได้บ่ค่อยมีปานใดเดียวก็ไปก็สุดป่าเห็นแต่ป่าแหละแงะ เขามาแต่ซื้อของบ่ ขี้ดินเข้าปาก ฟู้กระเบื้องเฮือนหลังน่ะมีทุกสีเลย อากาศดีพี่น้อง บ่แดดแล้วก็ครึ้มครึ้ม
จะมากระป้อหมอพิงแดด
ฮะ
จะมากระป้อหมอพิงแดด
โอ้แม่นแล้วเนี่ยฝนตกแล้วก็คันแดดนี่แม่นกระป๋อมแม่นออกมาแล้วมีแต่โตใหญ่ๆแล้วออกมาพิงแดด เดี๋ยวก็จะไปเฮ็ดคลิปของกระป๋อมอีกแล้ว คนแล่นทางเส้นนี้ก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ เป็นบางช่วงบ่
บ่หลายแต่ใดมา
อืมเดี๋ยวนี้นี่ฝนตกนี่เพิ่นแล่น เพิ่นแล่นรถไปแล่นรถมาดินแจบลงหลายได้นี่ บ้านบากได้บ้านทางหน้านี่เนาะ บ้านข้างหน้าก็สิเป็นบ้านบากเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตคือเก่าพี่น้องช่วงนี้บ่ได้วิทย์จากเมืองจำพรน้องพี่น้องก็สิอยู่วนเวียนแต่เมืองจำพรนี่แหละ เดี๋ยวให้รอมีรถวีโก้ก่อน สิไปเมืองอื่นพี่น้อง จักยามใดเว้าพ่อม่วนซื่อเด้อ ปันสูงป๊อมะม่วงไข่พี่ลึก ดกแท้ดกว่า ปีนี้หมะม่วงคือสิราคาถูกหลาย มะม่วงมันดก แถวนี้ยังอุดมสมบูรณ์หลายเนาะป่าไม้ป่าดงยังหลาย ดินก็งามพร้อม ดินเหล่าดินดอกดินมันอยู่ในเหล่าอยู่ในดงนะพี่น้อง เพื่อนเพิ่นเฮ็ดใหม่ขึ้นมาหลายหลายอีกสิบปีข้างหน้านี่แถวนี้นี่คือสิเป็นเฮือนคนเบิดแล้วข้อยว่า
บ่เหลือบ้านคนเบิด
เนาะ เป็นเฮือนคนแท้ เบิ่งสังเกตเบิ่งทางเนาะพี่น้องปกคลุมไปด้วยต้นไม้ใบหญ้า เขียวลุ่มลามอยู่ น้ำก้อนอนามัย เครื่องดื่มขายส่งขายย่อยนี่นี่ขายน้ำผมได้นี่เนาะ
โรงงานน้ำก้อนก็
โรงงานน้ำก้อนบ่ โอ้ หม่องนี่ตั้งงามมาลีต้นยางลายเลยหม่องนี้ นี่เนาะพี่น้องฝั่งเป็นต้นยาง คอยว่าพ้นสิตกห้ำบุญบ้านบ่าวลาวแต่แท้ เมื่อวันเสาร์นี้เด้อพี่น้องบุญบ้านบ่าวลาวบ้านไผ่เมืองจำพร เมื่อนี้ก็วันพฤหัสแหละเนาะวันที่หกแหละ เดือนสาม ปีสองพันสาม โอ้มื้อนี้วันศุกร์วันศุกร์เนาะมื้ออื่นวันเสาร์เขาก็บอกไป
โอ้วันศุกร์เด้มื้อ
วันศุกร์เขาก็ว่าวันพฤหัสเขาก็บอกไปลงมือลงวันวันศุกร์เด้อมื้อนี้หามื้ออื่นวันเสาร์มื้ออื่นนี่ อ้าวหญ้าคือเขียวงามไว้แท้นี่ หรือว่าแถวนี้ดินดำน้ำสุ่มแห้งหลาย หญ้าเลยเขียวไว้แท้ คือว่าฝนเขาก็ตกสองมื้อ
ไถหุดหน้าได้เลยเด้อ
แม่เนาะ ควายนี่ซ้ำสิกินนะหญ้า ตุ้ยเป็นตุ้ยเลย
ปีกจับมัน ปีกจับควาย
ใช่
ผูกอยู่ในท้อง
ปิงจับควายบ่ลาวอ่ะบ่ลาวเพิ่นเรียกเห็นปิงจับควาย ป้อน้ำเต็มไห่เต็มคันเลยอย่าบอกนะว่าฝนตกเมื่อวานกับเมื่อคืนนี่ค่ะ
โอ้น้ำปั๊มนะ
ในนี่น้ำค้ำแน่แหละเนาะ
ที่ฝั่งนี้เป็นนาแซงเขาเจ้าดำนาแซง
ฝั่งนี้เป็นนาแซงโอ้เข่าออกหมดแล้วพี่น้อง เจ้าหน่อยได้กะได้กินข้าวเมานาแซงเพิ่นแล้วนี่เพิ่นเฮ็ดขาย
นกกระยางหลายโตโต
นกพะยางขาว หยกขะยางขาวกับควายหากิน ปลาทรงปลาซิวอยู่ ป้ออหย่างนี่น้องบ่
ปลาก็สิมีหลาย
ปลาก็สิหลายเนาะ ตกเบ็ดเด็กก็สิคัก
โอ้
มีการอยากตกเบ็ดปลานาเขาอีก
ครับ ต้นหว้า
น้ำเต็มมากๆเขาคือบ่เห็นนาแซงน้ำลายปะนี่ ดอกยังก่อนนะ
ต้นหว้า
อ่าต้นมะหว่า มะหว่ากำลังดอกพี่น้องเอ้ย ผู้เลยเดือนหกพ่อมะม่วงกงน่ะหน่อยนะ มะม่วงนี่กกได้กกนั่น
มะม่วงบ่ เต็มแต่มะม่วงนะ
บ่ได้อึดนะมะม่วงค่ะ นี่พี่น้องบ้านเพิ่น ดินงามหลายเนาะเพราะว่ามันเป็นดินดงนะพี่น้องมันก็เลยสีงาม ปลูกหยังก็งามอย่างต้นต้นมะม่วงนี่ เขียวร่วมหลามอยู่มากเป็นพวงอยู่
พร้อม
อันนี้ก็บ้านบากคือเก่าเด้อพี่น้องบ้านเพิ่นสิย้ายออกไปย้ายออกไปตั้งแต่ภูมิบ้านดงขเมินมาฮอดพี่เลยแหละ ชีวิตบ้านน้อยบ้านใหญ่ก็เอาง่ายๆนะพี่น้อง
โอ้มะม่วงไข่
มะม่วงไข่ป้าพี่น้องเขาโลก แถวนี้สิมีแต่กกไม้และปกคลุมเฮือนซานเพิ่นเนาะห่มเย็นดี เพราะว่าดินดอนเพิ่นมันงาม ก็เลยปลูกหยังก็งาม บ้านบาก บ้านนี่คือสิบ้านใหญ่พอสมควรเนาะ มืดผ้าเห็นว่าพี่น้องมืดพ้นขนาดเลย
เริ่มมาเป็นยังไงบ้าง มันเลยคุยกันละบาด
บ้านบากแล้วบ้านต่อไปบ้านยังบ่นี่ บ้านเขากาดบ่ อันนี้บ้านบากเนาะ เพื่อนชานก็เจ้าก็มีแต่หลังใหญ่ๆบ้านใหญ่พอสมควรในส่วนใหญ่มีแต่รถเห็นแต่รถแบบ พวกรถวิโก้รถหยังหลายหลาย อันนี้เป็นโรงเรียน ของการเนาะ เด้ชื่อบ้านป้ายบ้าน เขาเข้าห้องเรียนเบิดแล้วบ่บ่เห็นนักเรียน ลมก็แห้งแห้งมื้อนี้ลมแห้ง เพราะว่าฝนสิตกต่อเนื่องเลย ดอกคูณดอกแล้วพี่น้องเอ้ย สิฮอดยามสงกรานต์แล้วพวกแม่น้ำเป็นหงเป็นหนองเบิดล่ะ เพื่อนกับเจ้าที่อีหลีเนาะแถวนี้ รถจักร ผู้ได้นักเรียน โอ้เขาเลิกโรงเรียนแล้วอันนี้ สิบสองโมงกว่าแล้วล่ะ นี่เขากำลังสิมาโรงเรียนรอบสองเพราะว่าอยู่บ้านเฮา สิบเอ็ดโมงเพิ่นก็เลิกเนาะบ่ายโมงเพิ่นมาเข้าต่ออีกรอบหนึ่งพักเที่ยงนะพี่น้อง นักเรียนชาย เพิ่นกำลังไปเข้าโรงเรียน เอ้าโรงเรียนทางหน้าหมอนี่ เพิ่นเฮากำลังเลิกหรือเพิ่นเฮากำลังสิไปก็บ่ฮู้เนาะ อันนี้ก็สิแม่นมอต้นแหละพี่น้องโตใหญ่ปานนี้นะ ฝนก็สิตก <laughs> มืดเลย มืดมากขนาดเลย หอมกลิ่นดินขนาดเลยได้ฝนตกใหม่ อันนี้เราจะพาเบิ่งแต่ข้างเดียวเนาะอีกฝั่งทางมึงเขาไม่ได้พาเบิ่งเนาะพี่น้อง นักเรียนเพิ่นกำลังเลิกโรงเรียน กำลังเลิก
มากันแล้วเนี้ย
เออเขาก็เลิกโรงเรียน
มากับบ้านเขา
อ๋อเขามาจากบ้านเขากาด เอ้าโรงเรียนน่ะ โรงเรียนมต้นอยู่บ้านเขากาดนะ โอ้บ้านบ้านนี่มันมีแต่ประถม
อืม
โอ้
โอเค
เพิ่นมาแต่บ้านเขากาดบ่ลาวอ่ะบ้านเขากาดมีมต้น บ้านบ้านเพิ่นเองนี่ มีแต่ ประถมสมบูรณ์เนาะพี่น้องมีแต่ห้องปห้า ผู้สาวส่ำน้อย น้ำท่าก็จะอุดมสมบูรณ์เลย ตอนนี้เขาก็มาฮอดบ้านเขากาดเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่บ้านดงคำเมินแล้วก็บ้านบากทะลุมาฮอดบ้านเขากาดพี่น้องรีวิวไปสามบ้านพร้อมๆกันเลยเนาะวันนี้ เบิ่งกันยาวๆ โอ้มางิ้วแก่บ่เลย นี่เด้นี่โรงเรียน นี่เด้พี่น้อง บ้านเขากาดเมืองจำพร โรงเรียนประถมสมบูรณ์ ในไสว่ามีมัธยมมีแต่ประถมได้อันนี้นะ
โอ้ยผมมัธยมอยู่ผม
อ๋อเหรอ <laughs> มัธยมอยู่บ่เท่าละ
เขาย้ายจากบ้านบากมาอยู่ที่
โอ้เขาย้ายจากบ้านบากมาอยู่พี่เนาะพี่น้อง ย้ายจากบ้านบากมาบ้านเขากาดมัธยมมัธยมต้น มีมัธยมปลายนะบ่
ตายก็อยู่ที่กอกไปแล้ว
อ๋อมัธยมปลายอยู่แกงกอกอันนี้มีแต่มัธยมต้น ฝนตกใหม่ คักอะไรได้ กลิ่นขี้ดินหอมกุ้มๆ ต้นไม้ใบหญ้าก็แบบสดชื่นเลย เว้ย ทางนี้จะเป็นทางไปบ้านนาสาร บ่สะออนยังสะออนมะม่วงนี่แหละดกแท้ดกว่า วิบวับวิบวับ เป็นยอยอยู่
ที่โรงเรียนมัธยม
อ๋อนี่เด็กโรงเรียนมัธยมพี่น้อง
ง่ายจากบ้านบากมาบ้านเขา
โอ้นี่ โรงเรียนมัธยมอันนี้ นี่เนาะ มอต้น ตอนต้นบ้านบาก ต้นบากอ๋อเขาจะย้ายมา หนังเฮียนก่อน นี่พี่น้อง พักเที่ยงเนาะนี่ สำหรับผู้บ้านใกล้ก็ย่างเมื่อ แหล่นได้บ่ได้ย่างได้เขาแหล่นแหล่นอึกกระทึก <laughs> โอเคเนาะพี่น้องสำหรับ เฮาพาเบิ่งบ้านดงคำเมินบ้านบากหรือว่าบ้านเขากาดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมุ่งหน้าเข้าบ้านไผ่หรือว่าบ้านเบาลาวเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็จะขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาเนาะพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้จะขอกล่าวคำว่า สบายดีไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย